อ่าพี่น้องเอ้ย
แม่มัน พ่อโดนเลย
มณีลาคนสวยเฮามาเลยพี่น้องพ่นพ่น
สบายดีสบายดี แม่วันนี้น่าก็อยู่หาอยู่หน้าอยู่ดงอยู่ดอนอะไรกันไปว่าเพื่อนให้มาพ่อนได้มั้ยใด
บ่
อาจารย์บนมีให้มาพ่อนแล้วก็ได้มาเปิดหน้าเปิดตา
พ่อนอยู่นี่บ่โอ
แต่บางค้นเข้ามาเบิ่งเด้
พี่พี่เข้ามาพี่ก่อนมา
บ่เบิ่งทางของทางคานเพิ่นแต่ว่าบ่เบิ่งทางคานเขาต้องการพ่อนเนาะ
เออเออ เอาพ่อนให้เบิ่งเด้อจักเพลงหนึ่งจักเพลงหนึ่ง
เพราะว่าเนี่ยได้กันแน่ไปเฮาเกิดวันจันทร์ คณะเพลงเขาต้องเป็นหมอลำ
<laughs>
ลำเฮ้ยรุ่นโกขาขาวเด้อสิเว้าแต่เด้อ แต่กะ
นี่
โดย
ผัวเฮาหาติดใจเจ้ายังถามหาเจ้าอยู่อืมผัวเฮาน่ะ
โดยโดย โดย
เพิ่นถามมาเอื้อยมานีลาหาไปไสเพิ่นว่าก็อยู่เฮือนเรา
โดย เป็นลำเพิ่นชีวิตจริงเด้อพังเอาเด้อบ่ม่วนกระยาเด้อเผาข้อเหตุกินเบียร์น้ำผู้บ่าว โอ้เฮ้ยได้ตายน้องนี้บ่มีเส้นมีสายจะตากับยายเลี้ยงควายใจนาสังคมน้องก็บอกเคยเข้า
ม่วนได้
น้องเว้าบอกเก่งอีหลีตัวน้องนี้บ่ได้มีน้ำยาเด้อใจเด้อเด้อเด้อใจ เด้อขอบใจหลายๆเด้อ
เอาเย็นให้เราแหน่เย็นให้เราแหน่จักจอกหนึ่ง
โดย
อันเพิ่นมาบุญน่ะนะเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เดี๋ยวสิไปแม่น บุญบังไฟบ้านบ้านเฮาบ้านคุ้มหา
มาบุญบั้งไฟอยู่ อันอยู่คุ้มห้าพี่น้องเนาะ
โดยแม่น
พ่อนหยังนี่พ่อนหยังนี่พ่อนเซิงหางยาวบ่
พ่อนไปว่าลำเพลิน
หรือว่าอันอันหยังลำเพลินเจ้าพ่อนนั่น
ลำเพลินชีวิตจริงพ่อแม่มานีลาบ่มีเส้นบ่มีสายแปลว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวบ่แม่นว่าสิเอางัวขึ้นไถนาเด้อเฮาเลี้ยงงัวแล้วเฮาก็ต้องขึ้นไถนาควายห้อยๆนะรุ่นแต่กี้แต่แม่มันเนี่ยเป็นรุ่นแรกวัยรุ่นรุ่นแรกรุ่นแต่กี้เด้อ
อืม โอ้ เค้ขาวบ่ได้มาบ่จิจันเค้ขาวนั่น
บ่เจ๊ขาวบ่ได้มาแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นงามเนี่ยเพิ่นบ่ได้มาแถวนี้เพิ่นว่านะแล้วก็ยาแม่มันนี่แล้วก็บ้านแม่มานีลา
<laughs> เออเพิ่นน่ะคนงามบ่ต้องเด้อเฮาเว้าขวัญเพิ่นก่อนจักบาทหนึ่งเนาะ
โดยแต่ว่า
บ่ได้ได้เฮ็ดเฮ็ดกับเจ๊ขาวเฮา
บ้านเกิดแม่มานีลาอยู่คุ้มหาต้องมาคุ้มหานะ
แม่น <laughs>
โดย สบายดีเด้อบ๊ายบายแม่จะไปพรก่อน
โอ้ยย่านที่บ่ทันพรบ่นี่บ่
โดยแม่นแม่นพรก่อนอีตุ่มได้
ไวไวแท้เออเอาโดท่าได้พรนั่นพรน่ะพรก้อยตุ่มหางยาว
โดย โดยโดย ตอนเดี๋ยวก่อนเตอติ้งตุ่มหัวสีแล้วตัวนี้โตเส้นตุ่มได้หรือกัน
เปิดติงตุ่มติงเปิดติงตุ่ม เปิดติง
สีได้เขาต้องสีได้สีได้ใส่ในเจ้าก็ใส่บสีละกา
เออแม่นแม่น เออเอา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 ย้อนแข้งย้อนขานำเด้อพี่น้อง
เตอติ้งตุ่มเตอติ้งตุ่มเขาก็รีแนวสีได้
เติดติงตุ่ม พรเอาแต่กี้เนาะ
หากเขาเป็นสิ่งในผู้ชายเด้อเขาต้องรีเสียงกองเด้อผู้ชายแต่ละคนแต่เอฟซีแม่มานีลาเอฟซีแม่มานีลาก็บ่แม่นว่ามานีลาสิเที่ยวใส่ผู้ชายเด้อแบบว่าเขาต้องเด้งใส่เสียงกองเด้อเตอติ้งตุ่ม
บ่ เออเออ ไอ้วัน เออ เออ แม่น เออตึงตุ่มติง
เตอติ้งตุ่ม
ติงตุ่มเด้เด้เห็นบ่น่ะ
สิได้
เออ
ขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบายเด้อดีเด้อบ๊ายบายอยู่ดีมีแฮงโดยโดยโดย
โอเคโอเคขอบใจเด้อบัตรมาเลยเขาแว่เด้อ
โดยโดย
มานี่ก่อน
โดย
มาเอาเงินค่ากาแฟก่อน
โดย
พ่อนค่าพ่อน เออค่าพ่อน
โอ้ขอบใจหลายๆเด้
ค่าพ่อนเด้อวันนี้ลา
อบ๊ายบาย โดจะดึงเออมีแฮงขอบใจหลายๆแต่ว่าเงินโรงเรียนกับเพนโนแม่แม่ก็ดีใจก็แปลว่าให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแปลว่าผู้เอาเงินให้ก็เด้อแปลว่า
ไปซื้อน้ำกินเด้อ แม่น <laughs>
บ๊ายบาย
บ่จักแน่สิว่าเนาะ
โดย
<laughs> เราไปฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อมีบุญบั้งไฟอยู่แถวเฮือนแม่เฒ่าพี่น้องแถวเฮือนยายแหละเลยแม่น้อยก็พากันออกมาเล่นมาอบอุ่นยายเด้อ เอ้ยมานี่ล่ะมาเด้อขามานะคะมาแหว่เฮาเด้อเอ้ย
เออข้ามาเออข้ามาแม่ยังสิมาเวเด้อลูกเด้อ
แหว่เด้อเด้อแหว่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  เฮานี่ฟังฟังเฮาสิเว้าเฮาอันเฮาแหว่เว้าพื้นเจ๊ขาว
แม่นเว้าโลดเลย
เออเว้าขวัญเพิ่น
มันงามมันหนาแลเว้าโลดเลยเว้าให้มันตกมองตกใจ
เออ เออ เรางามเฮาไปเว้าซะเล่าโลดเราไฮโซหลาย
เฮาเว้าไปสิเว้าเฮาก็แพงมันอยากเว้าให้มันขี่ไล่โลดเลย
เออแม่นเฮาสิมาเว้าขวัญเราเนาะบัดเจ้ามาเนาะ
โด แม่น
มาเว้าพื้นเรานำข่อยเด้อ
โดแม่น
เอาก็จนว่า <laughs> ขนหูเราลุกพุ่นเนาะ
ก็แม่นครับคณะบ่ได้ว่าควันคนกับบริมวนนอนบ่ได้รับด้วยแม่มานีลาดวงใจ
นอนบ่หลับอีหลีใด
ฮักจะเป็นคนดีอยู่ครับว่าควันคนลอยแหล่งามก็ว่าขี้ไล่ก็ลอยแหล่
เออเนาะดีก็เว้าชั่วก็เว้าแม่นบ่ <laughs> โอเคเอ้ยมานี่ลาขอบใจเอ้ยเพิ่นไปเด้อจ้าพี่น้องเด้อเพิ่นสิไปฟ้อนอันนั้นไปฟ้อนในบุญบั้งไฟกองหางยาวพี่น้องนะมาเข้ามาอยู่ในเฮือนต่อเนาะนี่แม่น้อยพอวันนางอ้นเบาหน้ากำลังมาเลยมาอันอบอุ่นเฮือนยายเด้อพี่น้องเด้อเป็นกกแก้งเอาไอ้หวันเท่าเตอร์ก็มาเลยเด้อพี่น้องเตอร์ อันนี้ก็เสี่ยวเสามวยเสี่ยวจอยนางอ้นก็มานำกันพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
อันนี้ก็เสามวยพี่น้องเลย
เอ้ยน้องนะ
อืมน้องปิ้นน้องปิ้นก็มาอยู่น้ำแม่เด้อพี่น้องเพิ่นขี่รถอันยังมาพวกเจ้านะขี่รถจักรบ่ลูกป้าตัวยายเพิ่นกินข้าวกับหยังยาย
เออกินข้าวแกงหน่อไม้มาเด้อ
เออยายกินข้าวกับแกงหน่อไม้พี่น้องมีป่นปลามีแกงหน่อไม้
สบายดี แกงหน่อไม้ใช้ผักคะ
ยายกินข้าวพี่น้องเลยเออแกไอ้แพงกี้คนหล่อลูกสบายดีลูกป้าก่อนบักหลาอ๋อเดี๋ยวทองมาเดี๋ยวนางนัดน้องทองน้องเมฆซิมมาเล่นสไลเดอร์เดี๋ยวก็เจ้ามา ยายเห็ดแกงหน่อไม้เห็ดหลายบ่แม่แกงหน่อไม้นะใครเอามาสู่กิน
อันนี้ชาวจอย
เออนางจ้อยเอามาสู่กินบ่
แซ่บอะไรแซ่บแซ่บ
บ่เออเพิ่นกินข้าวกับแกงหน่อไม้ยายกับพี่น้องเลย
เขาเป็นไดถาม
อ๋อลมเรื่อง
สองสาว
ลงเรื่อง
อัน เงิน
เออ
เรื่องเงินล้าน
โอ้มีเงินหลายเนาะพวกเจ้า
แล้วสิหัง
โอ้หลายเลยเนาะ
<laughs> มีเงินหลายเอามาแบ่งให้เลยติทางนี้กะ
ลมแนวสิหาเงินหาทอง
อ๋อ
สิหาเงินจังไดให้มันได้หลายขึ้นขึ้นนี้นะนะ
บ่ให้มันลงให้มันขึ้น
ก็
เอาก็สร้างสรรค์กันเล็กๆน้อยๆเด้อจ้าพี่น้องเด้อบ่ว่ากัน
บังไฟบ้าน
กินเล็กเออบุญบั้งไฟบ้านเฮาก็มีบ้างเนาะ
บุญบ้าน
การลมลมเฮิงนี่มันคอแห้งนะพี่น้องเขาก็ต้องมีน้ำอีหยัง
สร้าง
มีจิ๊บแน่มีจิ๊บแน่
เล็กๆน้อยๆเพราะได้
<laughs>
แบบเขาลมกันเฮิงอะนะสิซะ
แม่นแม่น
มันก็ต้องมีจิ๊บเนี่ยได้
เออ
แม่นอะไรวะ
แล้วก็พอเห็นว่า
โอ้
แห้งบ่จ่อยคอเจ้ากะ
บอกแล้วจิ๊บ
<laughs> จิบดูอยู่เนาะ <laughs>
ต้องจิ๊บไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
เออ จิบไปจิบมากะคอบ่แห้งพี่น้องเอ้ย
คือแบบ
แล้วน่ากะกะเกียมถ่า
ความสุขของแต่ละคนบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาแนวนี่
อืม มันบ่ <laughs> สร้างสรรค์นี่แหละเนาะนี่แหละจากความทุกข์ของคน
แบบยามหาก็หายามกินก็กินว่าสิซะคันสิมีแต่กินก็ถูกว่าสิซะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ถ้ามีแต่กินบ่หาก็ถูก
ใช่แม่นมันก็ต้องหาแน่กินแน่คนเฮาเนาะ
เออ คัน คันมีแต่หาบ่กินเลยเนี่ยก็ทุกข์อีกได้
ถูกอีก
ทุกข์ใจเด้ออะไรกูคือบ่ได้กินคือเขาเพราะว่า
เออ <laughs> มีแต่หาอย่างเดียวกันบ่ได้กินเนาะ
เออคัน คันมีแต่หาก็ทุกข์ทุกเวียกทุกงานอะไรกูคือบ่ได้กินในมวนคือน้ำหมู
อืม
ทุกข์อีก
ยกขาว่า
เพราะฉะนั้นแหละก็หาพร้อมม่วนพร้อม
เอาเอาเอาสามือกล้องก็อยากยกน้ำเด้อ
อยู่กันอยู่
หานำอัน
มือกล้องก็อยากยก
กัน
มีความสุขไปนำแบบสิซะ
น้ำเด้อพี่น้อง เออ เอาให้นางอ้นเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
ตายไปก็บ่ได้เอาไปนำดอกมันยังก็ได้ มีกินกับกินโออิชินี่เด้เด้เพิ่นกินโออิชิพี่น้องเอ้ย
อืม
คนท้องกินโออิชิบ่ได้กินดอกตัวนี้นะ
อืม
เพิ่นกินโออิชิเด้อจ้าเด้อเพิ่นสิว่าอันน้าสาวข่อยกินเบียร์บ่ได้แม่นได้มันคือคือกันได้นะโออิชิกันนะ
มันสีเหลืองคือกันได้พี่น้องแม่น
แม่นมันอันเดียวกัน
โออิชิโออิชิจ้าโออิชิพี่น้อง
คนท้องกินโออิชิเด้อ
อืมแม่นแพงกี้ฮ้อนบ่ลูกอ้าฮ้อนก็จนเหือสัตว์เนาะ
เฮ้ยเจ้ากินระยาเจ้าจะตากแดดเจ้ากินระยาคนแพ้นะไปได้ไหมได้ยาในกระเป๋าก่อนนะ
อันหยัง อันเราบ่สบายบ่
บ่อันนั้นอันนั้นมันห่อนแล้วแล้วมันเป็นปืนเป็นคันน่ะนะ
ปลาบุญน่ะคนหลายๆเด้เนาะ
อืม
คนหลายอะไรใดเอออันมวยเฮาเฮาจื้อบ่วังปีนะเฮาไปแห่บุญประเวทนำเขาน่ะเอออันนี้แหละเฮาไปแห่นี่แหละเนาะอยู่บ้านน้องกี่ต้มนี่แหละอ้น
เออ บางไผ แล้วก็แห่ไปน้องต้มบ่ที่ก็ไปพุ่นแล้วบ่อนจูดพุ่นแล้ว
เออแห่ แห่ไปน้องกี่ต้มพุ่นแหละ
สามปีแล้วได้เขาบ่ได้เฮ็ดสี่ปีทั้งโควิด
สามปีบ่เขาบ่ได้เฮ็ดบ่
สามสี่ปีแล้วเออปกติสามปีก็เจ้าเฮ็ดแล้วสามปีเขาหยุดเฮ็ดเฮ็ดหมุนกันเนาะ
เอาคือว่าซั่น
อ่า
แม่นบ่
อืม
เอาคือว่าเขาเจ้า
คอยละว่าเจ้าซี่ให้ข่อยเย็นสิเนาะข่อยละว่าข่อยกินบ่ทันเบิดนะข่อยเลยบ่เอา
สามสี่ห้าคนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่นำกัน
เพราะว่าเขาว่าไปโออิชิ แม่นบ่อยาก ให้เขาว่าของคนท้องนะ
ฮะ
โอเคจ้าโอเค
โอเค
มาสิ
<laughs> คนพี่น้องเอ้ยบุญกับผู้เขาเฮ็ดยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อเขาเฮ็ดยาวไปเลยโอ้เด็กน้อยบ่แดดบ่เนาะเออเขาไปบุญบั้งไฟพุ่นพุ่นพุ่นเฮ็ดยาวโหรถยาวแต่นี่ฮอดวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อเขาเฮ็ดนะมีสัตว์ลูกปอกลูกโป่งแน่น้องนัดกับน้องทองเดี๋ยวเพิ่นสิออกมา มานำหลังพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวออกมานำหลังเดี๋ยวสิไปรับเอาเพิ่นมานำหลังแม่น้อยสิไปรับเอาน้องเมฆน้องลุงมาเล่นสไลเดอร์ห้องลุงนั้นสิอยู่เฮือนเพิ่นบ่สบายนะพี่น้องให้อยู่เฮือนมาอบอุ่นเฮือนยายเฮือนยายก็เศร้าก็มองเงียบไปหลายเศร้ามองหลายพี่น้องเอ้ยแม่น้อยก็มาอบอุ่นเฮือนยายนี่แหละคนนี่ก็ฮ้อนบ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะบุญนี่เนาะมาบุญมาศีลน่ะฮ้อนบ่ได้อยู่บ่ได้เซาพี่น้องเอ้ยอบอุ่นยายดนแล้วบ่ได้มาอันเปิดเสียงเพลงมาซุ่มมาแซวอยู่เฮือนยายก็ดนแล้วอันปีใหม่ฟ้าใหม่ก็เฮาบ่ได้มาอบอุ่นเพิ่นน่ะนะก็เลยมาพากันมาอบอุ่นลูกเต้ามาสมอยขี่รถจักรมาแต่สวรรค์พู้นกับลูกเพิ่นกับน้องหักเพิ่นคนนึงมานะพี่น้องเฮือนใดเขาก็กินซุ่มกินแซวเด้อพี่น้องเด้อเฮือนใดก็เด้อเขาซุ่มแซวเพราะว่างานนี้ก็มันเป็นงานบุญสุดท้ายแล้วที่ว่าจะเดี๋ยวเดือนหน้าก็ฝนมาแล้วก็มีแต่อันเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่มีบุญแล้วนะงานบุญที่เขาสิจะกินม่วนก็สุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็แม่น้อยสิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อพี่น้องลาไปก่อนจ้า